สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรไปอยู่ในภพมรณะร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนภพอริ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศและดาวมฤตยูค่ะ ส่งผลให้งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกับชาวต่างชาติ งานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะ งานที่เกี่ยวกับออนไลน์จะส่งผลดีค่ะ แต่คุณก็ต้องระวังการสื่อสารการเจรจา ระวังเอกสารสัญญาต่างๆ จะมีความผิดพลาดนะคะ ระวังการใช้สื่อบนโซเชียลจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด ระวังปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะทำให้เกิดความติดขัดไม่ราบรื่นได้ค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนคนรักครอบครัวคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณค่ะ เพราะดาวพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าเรือนปัตตนิดาวสุภเคราะห์ใหญ่โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภาและเจ้าเรือนการเงินที่โคจรเป็นมหาอุดนะคะ และยังได้ตำแหน่งที่ดีในทางโหราศาสตร์อินเดียที่เรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยกอีกด้วยค่ะ และก็ยังมีดาวเกตที่โคจรมาอยู่ร่วมด้วยค่ะ ซึ่งดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นคู่ดาว 65 คู่แห่งพลังปัญญา คู่ทรัพย์คู่โชค ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันนะคะ มีโอกาสจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีหุ้นส่วนคู่ค้าที่ดีมาช่วยเหลือทำให้คุณนะคะ มีความสำเร็จในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ดาวพุธที่เป็นดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีกันนั้นไปโคจรอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นคุณจะรีบร้อนไม่ได้นะคะ แล้วก็อย่าให้ใครมาทำให้คุณจิตใจขุ่นมัว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะ และวันที่ 15 พฤษภาคมค่ะ ดาวที่จะโคจรย้ายออกจากภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะ และถัดมาวันที่ 17 พฤษภาคม ดาวอังคารเจ้าเรือนสาชะและเจ้าเรือนมรณะก็จะโคจรย้ายออกจากภพอริเข้าสู่ภพปัตตนิเช่นกัน ช่วงนี้การงานของคุณมีความปลอดโปร่งนะคะ มีความสำเร็จดีขึ้นค่ะ การงานที่คุณรับผิดชอบอยู่จะมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณนะคะ และวันที่ 25 พฤษภาคมค่ะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนสุภาจะโคจรย้ายออกจากภพปัตตนิเข้าสู่ภพมรณะ ได้มาตรฐานเป็นประนะคะ ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกันที่ทำงานที่ต้องติดต่อกับทางไกลหรือว่าต่างประเทศ หรือเป็นงานที่ไม่ได้ประจำอยู่ออฟฟิศ งานที่ต้องเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกันค่ะ แต่ถ้าคุณทำงานที่ต้องอยู่ที่ทำงานตลอด ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการงานเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขตลอดเช่นกันค่ะ และอาจจะเป็นปัญหาที่มาจากความผิดพลาดของคนอื่น หรือว่าเป็นปัญหาเดิมๆที่คุณต้องแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรไปอยู่ในภพปัตตนิได้มาตรฐานเป็นมหาอุด ไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าเรือนภพพันธุและเจ้าเรือนภพปัตตนิโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งทั้งดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีที่โคจรไปอยู่ในภพที่ 7 ตรงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยค ดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีคู่ดาว 65 คู่แห่งปัญญา คู่แห่งทรัพย์ คู่แห่งโชค ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันนะคะ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์มาช่วยเหลือในเรื่องการเงิน แนะนำช่องทางการหาเงินสร้างรายได้ให้กับคุณ อีกทั้งคุณยังได้หุ้นส่วนที่ดีคู่ค้าที่ดีที่จะนำโชคดีในเรื่องของการเงินรายได้ที่ดีมาให้กับคุณด้วยค่ะ แต่ดาวศุกร์ที่โคจรเล็งลักนั้นก็เป็นพินุบาตนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันก็จะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับหุ้นส่วนเกี่ยวกับในเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ และนอกจากนี้ดาวเสาร์ที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีไปอยู่ในภพปุตตะทำมุมตรีโกณร่วมธาตุดินกับลัคนาราศีกันนะคะ เล็งไปยังเรือนลาภะเรือนที่เกี่ยวกับโชคลาภการเงินต่างๆ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสจะมีโชคลาภการเงินเข้ามาแบบฟลุกๆด้วยเช่นกันค่ะ และวันที่ 17 พฤษภาคมค่ะ ดาวอังคารเจ้าเรือนสาชะและเจ้าเรือนมรณะ จะโคจรย้ายออกจากภพอริเข้าสู่ภพปัตตนิ ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินคู่มิตรและดาวพฤหัสบดีคู่สมพลและดาวเกต ช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกันที่ต้องทำงานติดต่อกับทางไกล ทำงานกับต่างประเทศ หรืองานที่ต้องเดินทางพบปะผู้คนจะส่งผลดีในเรื่องรายได้การเงินให้กับคุณค่ะ และวันที่ 25 พฤษภาคม ดาวศุกร์ดาวเจริญการเงินจะโคจรย้ายออกจากภพปัตตนิเข้าสู่ภพมรณะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินแบบคาดไม่ถึง หรือได้เงินจากการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ แต่ดาวศุกร์นั้นโคจรได้มาตรฐานเป็นประนะคะ การเงินช่วงนี้อาจจะได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ หรือมีเรื่องที่คุณต้องใช้จ่ายออกไปกับในเรื่องของคนอื่น ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง แต่ดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ แล้วก็ยังเป็นคู่ธาตุน้ำอีกด้วยค่ะ ดังนั้นคุณก็จะสามารถจัดการปัญหาในเรื่องของการเงินได้ค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องนึงด้วยนะคะ ดาวศุกร์นั้นไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนอริที่เป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมาค่ะ และดาวพระราหูกับดาวพุธนั้นก็เป็นคู่หนี้สินด้วย ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ อย่าไปใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็นนะคะ ระวังในเรื่องของการใช้เงินไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือยหรือว่าใช้เงินเกินตัวค่ะ ระวังการกู้หนี้ยืมสินนะคะ รวมถึงระวังในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกต่างๆด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีดาวเจริญปัตตนิโดยคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกันโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เจริญการเงินและเจริญสุภาที่โคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุด ซึ่งทั้งดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์นั้นโคจรได้มาตรฐานเป็นปัญจมหาบุรุษโยคด้วยนะคะ ส่งผลให้ความรักของชาวลัคนาราศีกันที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณจะมีความสุขความสบายใจค่ะ คนรักนำโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้นะคะ ส่วนใครที่ยังโสดช่วงนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พบรักค่ะ คุณอาจจะเจอคนรักจากการทำงาน อาจจะเป็นลูกค้าที่ติดต่องานร่วมกัน รู้จักกันผ่านทางออนไลน์ หรือมีผู้ใหญ่ติดต่อมาให้ค่ะ และการพบรักในช่วงนี้มีโอกาสจะได้คู่ที่ดีมีความมั่นคง แต่ดาวศุกร์ที่โคจรเล็งลัคนานั้นนะคะ ก็เป็นพิทุบาทด้วยค่ะ และดาวพุธดาวโตตนของคุณนั้นก็ไปโคจรอยู่ในภพมรณะด้วย สิ่งที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีกันสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนรักไม่ได้อย่างใจคุณ ดังนั้นให้พยายามอย่าไปคาดหวังอะไรจากคนรักมากนักค่ะ เพราะจะทำให้ตัวคุณเองนั้นหงุดหงิดใจได้นะคะ และในวันที่ 17 พฤษภาคมค่ะ ดาวอังคารดาวเจริญสัจฉะและดาวเจริญมรณะจะโคจรย้ายออกจากภพอริเข้าสู่ภพปัตตนิ ชาวลัคนาราศีกันที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังความใจร้อนของตัวเองค่ะ ระวังการมีปากเสียงกันนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงค่ะ มีโอกาสจะมีคนมาชอบคุณหลายคน หรือว่ามีเพื่อนแนะนำมาให้นะคะ หรืออาจจะเป็นการพบกันจากการเดินทาง มีโอกาสจะเจอกันโดยบังเอิญค่ะ หรืออาจจะมาจากทางโซเชียลต่างๆนะคะ แต่คุณเองก็ต้องพิจารณาเลือกให้ถูกค่ะ และปลายเดือนวันที่ 25 พฤษภาคมค่ะ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายออกจากภพปัตตนิเข้าสู่ภพมรณะ ได้มาตรฐานเป็นประไปอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวโตตนของคุณและดาวพระราหู ทั้งคนที่มีคนรักมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ยังโสดนะคะ ให้ระวังจะมีเรื่องผิดศีลธรรมค่ะ มีโอกาสจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดศีลธรรม ชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระวังด้วยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีกันระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเอง และก็เรื่องอุบัติเหตุการขับรถด้วยค่ะ เพราะนอกจากดาวพุธดาวโตตนของคุณนั้นไปโคจรอยู่ในภพมรณะ ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์นั้นก็ยังโคจรทำมุมไปหอกถึงลัคนาราศีกันด้วย ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ